นะครับการต่อเรือเราในคราวนี้เองเนี่ยจริงๆเราไม่ใช่ผู้ที่เป็นเจ้าของเรือนะครับแต่เอาเงินไปวางเพื่อที่จะได้สิทธิ์ให้คนที่เขาจะมาต่อเรือเนี่ยมาลงทุนนะครับพอเราวางเสร็จเราได้ตัวสล็อตเราถึงออกไปประมูลว่าใครจะมาลงทุนในการเป็นเจ้าของเรือเพื่อจะให้บริการเรานะครับการลงทุนในตัวนี้เองเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยไม่ต้องใช้เงินก้อนใหญ่ จริงๆเรือต่อหนึ่งลำเองเนี่ยมันประมาณ 170-180 ล้านเหรียญนะครับก็ต้องถือว่าสูงมากเราต้องใช้ถึง5ลำนะครับ การกระทำอย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนก็คือว่ามีผู้ประกอบการเรือเข้ามาสนใจหลังจากนั้นเราประมูลเสร็จเอาสล็อตเรือที่เราจองเอาไว้เนี่ยยกให้ผู้ประกอบการเรือเลยนะครับการทำแบบนี้เองเนี่ยก็จะมั่นใจว่าเรามีเรือใหม่แล้วก็ลงทุนด้วยผู้ประกอบการนะครับก็จะเห็นว่าฝั่งขวามือ อาจจะฝั่งขวามือนะครับก็ เซ็นสัญญาไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหลืออีก2ลำนะครับก็เดี๋ยวเดือนหน้าเสร็จนะครับตอนนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วแล้วก็เซ็นสัญญาระยะยาวที่เมื่อกี้ผมเรียนว่าไปUS มานะครับก็ได้ contract มาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ต้องบอกว่า Export Facility ของ US สำหรับ Ethane เองเนี่ยก็เหมือนกันนะครับก็